หลายคนอาจจะเคยเห็นภาพที่
เปลี่ยนภาพภาพคนให้กลายเป็นฟิกเกอร์นะครับ
นำภาพของเราไปเปลี่ยนเป็นอนุสาวรีย์สุดอลังการ
ซึ่งภาพเหล่านี้ที่กำลังเป็นไวรัลเป็นเทรนด์อยู่ในขณะนี้เนี่ยสามารถทำได้ฟรีจากเครื่องมือที่ชื่อว่า Nano Banana ใน Gemini ของ Google นะครับ และในคลิปนี้ Readyplanet Shift จะมาแบ่งปันวิธีการทำภาพที่กำลังฮิตกันอยู่ในช่วงนี้เพื่อให้คุณไม่ตกเทรนด์และผมก็มี prompt มาแจกให้คุณเอาไปใช้ได้เลยด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็แค่เปิดคอมขึ้นมาและทำตามผมในคลิปนี้ได้เลยครับ ไป ซึ่งนอกจากจะเป็นตัวช่วยในการทำภาพสุดฉลาด แล้วก็ยืนหนึ่งในเรื่องของการคง character ให้เหมือนเดิมแล้ว จริง ๆ แล้วในเรื่องของความบันเทิงเนี่ย Nano Banana ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ มาเริ่มกันที่prompt แรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือการทำภาพฟิกเกอร์บนโต๊ะทำงานนะครับ แน่นอนครับ เราเริ่มจากการเข้าไปที่ gemini dot google dot com พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เริ่มจากการอัปโหลดภาพที่เราต้องการลงไป ผมจะใช้ภาพนี้ในการโยนให้ Nano Banana แปลงภาพผมให้กลายเป็นฟิกเกอร์ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ผมสมัยหนุ่มๆนะครับเล่นกีฬาซอฟต์บอลเบสบอลนะครับ ตอนนั้นยืมกางเกงเพื่อนมานะครับเอวสามสิบหก เลยต้องใส่เข็มขัดนะครับ เพราะว่ามันหลวมมากตอนนี้ใส่พอดีเลยนะครับ เราทำไมวะ เราเลือกภาพนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย prompt นี้เลยครับ จะให้สร้างภาพฟิกเกอร์สเกลหนึ่งต่อเจ็ด ของภาพที่อัปโหลดเข้าไป ให้ใบหน้าของฟิกเกอร์เนี่ยคล้ายจริงมากที่สุด ภาพสไตล์สมจริง สภาพแวดล้อมสมจริง blah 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 นะครับ และนี่ก็คือภาพที่ได้มาครับ จะเห็นได้ว่าท่าทางเนี่ยใกล้เคียงมากเลยนะครับ แล้วก็บนหน้าจอเนี่ยมีโปรแกรม Blender ที่กำลังบิวตัว ทรี ดี ตัวนี้นะครับ บนกล่องก็จะมีภาพของเราที่เป็นท่าทางใกล้เคียง แล้วก็มีคำว่าเบสบอลอย่างที่เราสั่งมันไปนะครับ แล้วก็มีเจาะช่องข้างในไว้ด้วย เป็นช่องที่ว่างเปล่านะครับ เพราะว่าเราเอาของออกมาข้างนอกแล้ว สเกลของกล่องนี้ก็อาจจะเพี้ยนๆไปนิดนึง แต่ถือว่าสามารถทำภาพออกมาได้ใกล้เคียงมากเลยนะครับ เว้นแค่หน้าตาของตัวโมเดลนะครับที่ดูดีกว่าตัวจริงมากเกินไปหน่อย จัดโต๊ะให้เป็นระเบียบและปิดไฟในห้องเหลือแต่โคมไฟไว้ให้หน่อยนะครับ และนี่ก็คือภาพที่ได้มานะครับ สายไฟด้านหลังอาจจะยังรกอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของ prompt กันสักเล็กน้อยนะครับ เราเริ่มด้วยการบอกว่าสร้างภาพฟิกเกอร์สเกลหนึ่งต่อเจ็ด ของภาพที่อัปโหลด ส่วนนี้ก็คือคำสั่งหลักที่ระบุหัวใจของภาพที่ต้องการสร้างนะครับ นั่นก็คือการสร้างฟิกเกอร์นั่นเอง โดยอ้างอิงจากภาพที่อัปโหลด แล้วก็เรากำหนดขนาดมาตราส่วนที่ชัดเจนไปด้วยนะครับ นั่นก็คือหนึ่งต่อเจ็ด นั่นเอง ต่อไปเราบอกว่าให้ใบหน้าของฟิกเกอร์เนี่ยคล้ายจริงมากที่สุด ภาพสไตล์สมจริง สภาพแวดล้อมสมจริงนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการกำหนด mood and tone ของภาพนะครับ แล้วก็คุณภาพของงานด้วย เพื่อเน้นย้ำให้ เอ ไอ เนี่ยให้ความสำคัญกับความสมจริงของใบหน้าเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นรายละเอียดที่สำคัญในการสร้างตัวฟิกเกอร์นะครับ เราบอกว่าสไตล์สมจริง สภาพแวดล้อมสมจริงนะครับ ก็เป็นการกำหนด Art Direction โดยรวมของภาพเนี่ยให้เป็นแบบ Photo Realistic เพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยดูเหมือนภาพถ่ายจริงๆ ไม่ใช่แค่ภาพวาดหรือว่าภาพการ์ตูนนะครับ ต่อมาเราบอกว่าฟิกเกอร์เนี่ยถูกวางอยู่บนโต๊ะทำงานที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ข้างๆคอมพิวเตอร์มีกล่องแพ็กเกจอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการสร้างฉากแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวที่อยู่ในภาพนะครับ เช่นเราบอกว่าบนโต๊ะทำงานที่มีคอมพิวเตอร์ก็เป็นการกำหนดสภาพแวดล้อมและบริบทของตัวฟิกเกอร์เองเราบอกว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์แสดงขั้นตอนการปั้นโมเดล ทรี ดี ด้วยโปรแกรม Blender ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นเรายละเอียดที่ทำให้ภาพน่าสนใจมากขึ้นทำให้ภาพมีเรื่องราวมากขึ้นนะครับว่าฟิกเกอร์ตัวนี้เนี่ยผ่านการออกแบบด้วยโปรแกรม Blender คือมันจะทำให้ดูเหมือนจริงนะครับเราบอกว่าข้างๆคอมพิวเตอร์เนี่ยมีกล่องแพ็กเกจด้วยเป็นการเพิ่มวัตถุอีกชิ้นหนึ่งเข้ามาในภาพนะครับเป็นวัตถุสำคัญเลยเพื่อเสริมความสมจริงมากขึ้นในฐานะที่มันเป็นผลิตภัณฑ์นะครับต่อมาเราบอกว่าให้กล่องแพ็กเกจเนี่ยเป็นของเล่นสไตล์แบบบันไดมีภาพ artwork ของภาพอัปโหลดเข้าไปมีช่องพลาสติกใสเห็นภายในกล่องที่ว่างเปล่าฟิกเกอร์ตั้งอยู่บนฐานอะคริลิกใสนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการลงรายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงเข้าไปนะครับให้ภาพมีความสมจริงแล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้นด้วยต่อมาเราจะมีองค์ประกอบของตัวอักษรด้วยเพราะว่าเราบอกว่าบนกล่องเนี่ยให้มีตัวอักษรเขียนคำว่าเบสบอลอยู่ด้วยก็เป็นคำสั่งที่ชัดเจนในการเพิ่มข้อความเข้าไปในภาพในตำแหน่งที่เรากำหนดไว้นะครับแล้วก็ข้อหกเรามีการใส่ negative prompt เข้าไปด้วยว่าห้ามมีข้อความห้ามมีฟิกเกอร์อื่นบนหน้าจอห้ามมีโลโก้บนฐานเพราะว่าส่วนนี้ก็เป็นการควบคุมสิ่งที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในภาพนะครับเป็นการจำกัดแล้วก็ลดโอกาสที่ เอ ไอ เนี่ยจะสร้างองค์ประกอบที่เราไม่ได้อยากได้ออกมาซึ่ง prompt เนี่ยก็เป็นตัวอย่างของการเขียนคำสั่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนละเอียดแล้วก็มีการควบคุมที่ดีด้วยเพราะว่าเราระบุทั้งตัววัตถุหลักสไตล์ระบุรายละเอียดของฉากองค์ประกอบย่อยไปจนถึงการป้องกันสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการสิ่งที่รบกวนออกไปนะครับซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้ เอ ไอ สามารถตีความและสร้างภาพออกมาให้ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราคิดและจินตนาการได้มากที่สุดนะครับจริงๆแล้วพอเราเข้าใจการเขียน prompt แบบนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถจะปิดคลิปล้อเล่นนะล้อเล่นเล่นมีมี prompt อื่นๆอีกให้ดูนะครับเดี๋ยวรอดูจนจบก่อนก็ได้มันมี prompt อื่นนะครับใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราลองทำอีกภาพหนึ่งดูนะครับผมจะใช้ภาพนี้อัปโหลดลงไปสั่งเหมือนเดิมเลยแบบ prompt นี้ใช้ prompt เดิมเลยนะแล้วก็จะได้ภาพนี้มานะครับครบไหมอ่ามีคำว่าเบสบอลมีตัวละครข้างในกล่องก็ยังมีของอยู่นะครับบางทีมันก็ไม่ฟังบางทีมันก็ดื้อนิดหน่อยนะครับโต๊ะนี้ค่อนข้างสมจริงมากเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่เรื่องของสภาพแวดล้อมและบรรยากาศอย่างเดียวนะครับเรื่องของความรกด้านหลังด้วยนะฮะโอเคต่อไปเราสามารถจะใช้ prompt ที่คล้ายๆกันเนี่ยกับภาพสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้นะครับผมจะโยนภาพสุนัขตัวนี้ลงไปนะครับแล้วก็จะบอกว่าให้แปลงภาพสัตว์เลี้ยงของฉันเป็น art toy จากรูปที่อัปโหลดแล้วสร้างภาพ mock-up สมจริงไปด้วยตัวละครใส่ชุดกิโมโนญี่ปุ่นสีสดใสเลือกโทนชมพูฟ้าบอกโทนสีชุดด้วยนะครับมีลายดอกไม้สวยงามวางบนแท่นใสฉากหลังเป็นปราสาทญี่ปุ่นและภูเขาไฟฟูจิมีแสงวิบวับมีกล่องแพ็กเกจสีชมพูด้วยลวดลายสไตล์ญี่ปุ่นประณีตลายดอกซากุระบนกล่องพิมพ์จิโย Memo of Geisha นะครับสไตล์สมจริงถ่ายภาพสินค้าแสงสตูดิโอพรีเมียมก็จะได้ภาพนี้มานะครับสุนัขจิโยก็จะไปใส่ชุดกิโมโน แล้วก็วางอยู่ข้างๆกล่องแล้วก็ฉากหลังเป็นปราสาทญี่ปุ่นแล้วก็ภูเขาไฟฟูจิอย่างที่สั่งเอาไว้นะครับลองดูอีกสักตัวหนึ่งสิผมมีรูปสุนัขตัวนี้นะครับในรอบนี้ผมอยากทดลองว่าขนาดผมอัปโหลดภาพที่เห็นไม่เต็มตัวนะครับ Nano Banana เนี่ยสามารถจะเติมให้เราได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่านะครับผมจะใช้ prompt คล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมจะไม่ได้ให้ใส่ชุดกิโมโนหรือเสื้อผ้าแล้วนะครับแต่ฉากหลังยังเป็นปราสาทญี่ปุ่นและภูเขาไฟฟูจิเหมือนเดิมภาพที่ได้ออกมานะครับก็มาเต็มตัวสมบูรณ์มากเลยโอ้ภาพนี้ดูดีเลยนะครับต่อไป ผมจะลองใช้ prompt นี้ในการสั่งให้ Nano Banana สร้างภาพและนี่ก็คือภาพที่ได้มานะครับ ต่อไปเป็นการสร้างภาพที่เราอัปโหลดขึ้นไปให้กลายเป็นอนุสาวรีย์นะครับ ผมก็จะอัปโหลดภาพสุนัขตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็จะใช้ prompt นี้ในการสั่ง Nano Banana นะครับผมจะบอกว่าให้สร้างรูปปั้นตัวละครหลักในรูปที่ส่งให้ลักษณะความเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมีขนาดใหญ่อยู่กลางกรุงเทพนะครับ ปรับโทนสีให้เหมาะกับแสงสีสมจริง ภาพสมจริง มีคนงานมากมายกำลังช่วยกันสร้างบนนั่งร้านสูงๆนะครับ ถนนวงเวียนมีรถขับผ่านไปมา ภาพถ่ายมืออาชีพด้วยกล้อง Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับ มีตึกรอบๆเป็นฉากหลัง ก็จะได้ภาพนี้มาครับ เราอาจจะใส่ภาพเราลงไปเป็นภาพครึ่งตัว ภาพเต็มตัวทำให้เป็นสีทองทำให้เป็นวัสดุทำมาจากทองแดงทำมาจากเหล็กอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถสั่งได้หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำภาพ diorama ด้วย Nano Banana กันนะครับ diorama ก็คือภาพแบบจำลองสามมิติของฉากต่างๆ อาจจะเป็นสถานที่จริง หรือว่าภาพในจินตนาการก็ได้นะครับ จะเป็นฉากที่เป็นจิ๋วๆนะครับ เล็กๆ เหมือนเป็นภาพ isometric อะไรประมาณนั้นนะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะครับ เป็นภาพของร้านแฮมเบอร์เกอร์ร้านหนึ่งนะครับ ผมก็อัปโหลดภาพเข้าไป แล้วก็ผมก็สั่งไปด้วย prompt นี้ครับ ให้เปลี่ยนภาพที่อัปโหลดเข้าไปเนี่ยให้เป็น isometric diorama ทรี ดี render เราก็จะได้ภาพมาประมาณนี้นะครับ เรามีภาพตึกแบบไหนเราก็อัปโหลดขึ้นไป เดี๋ยวเขาก็จะไปเติมแต่งให้เราออกมาเป็นภาพนี้ได้เลยนะครับ หรืออย่างเช่น ผมมีภาพนี้สั่งไปด้วย prompt เดียวกันนะครับ อันนี้ผมลองอัปโหลดภาพที่ดูเป็นฉากฉากหนึ่งเข้าไปนะครับ ไม่ใช่เป็นอาคารด้วยนะครับ ดูซิว่าเขาสามารถจะทำให้เราได้ไหมนะครับ โอ้โหเป็นไงครับ เหมือนออกบูธเลยนะครับ อันนี้เป็นภาพหน้า reception ของบริษัท Readyplanet นะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว หรือจะเป็นผมมีภาพนี้ภาพถ่ายที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ดูมีฉาก ดูมีบ้าน มีผู้คน มีฉากหลัง มีหิมะอะไรอย่างนี้นะครับ สั่งไปด้วย prompt เดียวกันเลย นี่แหละครับ ภาพ diorama คุณที่ยืนอยู่ตรงนี้ด้วย มี สองคนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฉากหลังก็เป็นภูเขาที่มีหิมะปกคลุม ผมเคยไปสถานที่แบบนี้นะครับ แล้วก็อยากจะจำให้ได้ อยากจะทำให้มันดูเป็นของที่ระลึกนะครับ และได้ภาพแบบนี้มา มันก็รู้สึกว่าทำงานกับจิตใจเราพอสมควรนะครับ ผมลองโยนภาพนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็สั่งด้วย prompt เดียวกันก็ได้ภาพแบบนี้มานะครับ เป็น ทรี ดี render นะครับ ก็ดูน่ารักดีครับ อันนี้ผมลองอัปโหลดภาพเก่าของอนุสาวรีย์คุณย่าโมที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือโคราชบ้านเรานะครับ อยู่ข้างหน้าประตูชุมพล เป็นภาพเก่าในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็สั่งด้วย prompt เดียวกันเลยทำให้เป็นภาพ Isometric diorama ทรี ดี ให้หน่อย โอ้โห ภาพที่ออกมาก็ถือว่าน่ารักเลยทีเดียวนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ทำแผนที่แนว isometric นะครับ โอ้ทำได้ดีเลยนะครับ มีต้นไม้ มีดอกไม้ มีอนุสาวรีย์คุณย่าโม มีประตูชุมพลอยู่ด้านหลัง ถือว่าครบถ้วนเลยทีเดียว ผมลองอีกภาพหนึ่งนะครับ เป็นภาพวงเวียนหอนาฬิกา หน้าโรงหนังเฉลิมไทยนะครับ ที่โคราชเหมือนกันแหมภาพที่ได้ออกมาถือว่าน่ารักเลยทีเดียวครับ เป็นภาพของ isometric เหมือนกันนะครับ ผมมีภาพสุนัขตัวนี้นั่งอยู่ในสนามเบสบอลนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์เบสบอลด้วย แล้วก็ผมจะทำให้กลายเป็นตัว diorama ขนาดเล็กวางบนมือได้นะครับ ผมก็อัปโหลดภาพนี้ขึ้นไป แล้วก็สั่งด้วย prompt นี้ครับ เดี๋ยวผมมี prompt แจกให้ใน description แล้วก็ในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ภาพที่ได้มาก็จะเป็นภาพนี้ครับ และของแถมสุดท้ายนะครับสำหรับเด็กๆยุค เก้ ก้าสิบ ทุกท่านนะครับ ถ้าใครเคยจำได้นะครับ จะมีขนมชนิดหนึ่งที่จะแถมเป็นบ้านพับกระดาษมาให้นะครับ นั่นก็คือขนมจาจานั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทำภาพของตึกให้เป็นเหมือนบ้านพับขนมจาจาครับ วิธีการก็ง่ายมากเลย เราก็แค่ไปหารูปตึกมานะครับ แล้วก็สั่งด้วย prompt นี้นะครับอ่าอย่างเช่นภาพนี้ผมจะลองใช้ภาพร้านแฮมเบอร์เกอร์เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะบอกว่าให้เปลี่ยนภาพนี้ให้เป็น ทรี ดี Pop Up Paper Craft Model ให้หน่อย ภาพที่ได้มาก็จะเป็นภาพนี้ ทีนี้ผมรู้สึกว่าโมเดลกระดาษของขนมจาจาเนี่ยความมีเสน่ห์ของมันเนี่ยก็คือมันจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยจากฝีมือการประกอบ หรือว่าวิธีการ die-cut ของตัวโมเดลกระดาษเองนะครับ ซึ่งเสน่ห์ของมันมันอยู่ตรงนั้นทำให้มันดูแบบว่าเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ทีนี้ผมก็เลยบอกเข้าไปเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับว่าขอให้มีความไม่สมบูรณ์ขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าความไม่สมบูรณ์แบบของสิ่งของหรือว่าร่องรอยต่างๆเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มเรื่องราวให้กับของสิ่งนั้นๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เหมือนกับปรัชญาของคินซึงิเลยนะฮะไปทางปรัชญาซะแล้วไงภาพที่ได้มาก็จะได้ภาพแบบนี้มานะครับเราก็จะเห็นว่ามีร่องรอยเพิ่มขึ้นมาตามมุมตามขอบนะครับ มีความพังเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันทำให้ของสิ่งนี้เป็นของชิ้นเดียวบนโลกนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีตำหนิที่เกิดจากการใช้งานของเราเองนะครับ หรือผมลองใส่ภาพตึกมหานครเข้าไป ก็จะได้ภาพนี้มาดูน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นภาพ บี ที เอส ล่ะ พอใช้ได้ไหมพับกระดาษมานะครับ หรือแม้แต่ภาพตึกตามมหาลัยที่เป็นตึกสวยๆนะครับ ก็เอามาลองใช้ดูนะครับเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราบอกไปนะครับว่าให้มันมี a bit imperfection นะครับ ความไม่สมบูรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ จะเห็นว่ากระดาษตรงส่วนมุมเนี่ยจะเผยอขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นหอประชุมกาญจนาภิเษกของมหาลัยขอนแก่นอ่าผมก็ลองเอามาใส่ภาพดู แล้วก็ผมบอกว่าให้ใส่ซีนที่มันดูเหมือนเป็นยุค เก้าสิบ แปดสิบ เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าผมบอกว่าให้จัดวางเหมือนถ่ายในสตูดิโอ แล้วก็จัดไฟเหมือนถ่ายภาพ product ให้หน่อยนะครับ ก็จะได้เป็นภาพนี้มานะครับหอประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ตึกอื่นๆ ก็อย่างเช่น อาคารเทวาลัย คณะอักษรจุฬานะครับ ในตรงประตูก็อาจจะแปลกๆหน่อย หรือแม้แต่ภาพที่ผมไปท่องเที่ยวมานะครับ เป็นโรงแรมที่อัมพวานะครับ ชื่อเรือนเสน่หา ข้างในนี่สวยมากนะครับ ผมไปถ่ายด้านหน้า แล้วผมลองมาทำเป็นภาพบ้านกระดาษพับขนมจาจานะครับ ข้างในมีคนยังมีคนอยู่นะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ แค่เราใส่ prompt ลงไปแล้วเราก็ปรุงตามใจชอบ เท่านี้เราก็ได้ภาพสำหรับเอาไว้โพสต์อวดเพื่อนในโซเชียลมีเดียแล้วครับ และใครที่ลองทำแล้วได้ผลลัพธ์เป็นยังไงสามารถมาเล่าให้กันฟังไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็น community อีกช่องทางหนึ่งสำหรับนักสร้างสรรค์ภาพด้วยนะครับ และถ้าคลิปนี้ช่วย shift ยกระดับความรู้ให้กับคุณได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Readyplanet ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และขอให้สนุกกับการสร้างสรรค์ภาพ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ